ชัยโย ผมมาเล่นของเล่นที่ศูนย์ประสบการณ์ทำงาน ช่วยผมหยอดเหรียญหน่อยสิ วันนี้ผมจะลองทำงานอะไรดีนะ นักโบราณคดี ลุยกันเลย ช่วยสวมชุดให้กีกี้หน่อย ชุดนักโบราณคดี แว่นขยาย พลั่ว ผมคือนักโบราณคดี ผมสามารถค้นหาวัตถุโบราณที่ซุกซ่อนเอาไว้ได้ นักโบราณคดีใช้อุปกรณ์ตรวจจับในการค้นหาวัตถุโบราณที่ฝังอยู่ใต้ดิน มีวัตถุโบราณอยู่ตรงนี้ ใช้แว่นขยายในการค้นหาวัตถุโบราณ มีวัตถุโบราณอยู่ตรงนี้ ขุดเจาะหินเพื่อค้นหาวัตถุโบราณที่ซ่อนอยู่ จัดการกับวัตถุโบราณที่คุณขุดขึ้นมา ฮ่าฮ่าศูนย์ประสบการณ์ทำงาน ฉันมาถึงแล้ว ช่วยฉันหยอดเหรียญหน่อยสิ งานไหนน่าสนใจที่สุดนะ
หากไม่มีอินเทอร์เน็ตให้แจ้งผู้ปกครองเพื่อช่วยเหลือ
งานไหนน่าสนใจที่สุดนะ
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
โอ้โห สุดยอดไปเลย
ช่วยสวมชุดให้มิวมิวหน่อย ผ้าพันคอ ชุดพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน กระเป๋าเดินทาง
ฉันคือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ระหว่างบินคุณแจ้งให้ฉันทราบได้ว่าต้องการอะไรบ้าง ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบิน Baby Bus เราหวังว่าท่านจะมีความสุขในการเดินทางกับพวกเรา กรุณาเก็บสัมภาระของท่านบนที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะให้ถูกต้อง กรุณาคาดเข็มขัด กรุณาปรับพนักเก้าอี้ของท่านให้อยู่ในระดับตรง กรุณาเก็บถาดวางอาหารให้เรียบร้อย กรุณายกม่านหน้าต่างขึ้น เรากำลังนำเครื่องขึ้น กรุณาปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของท่าน
เที่ยวบินกำลังเดินทาง อีกสักครู่ทางเราจะให้บริการอาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงบริการอื่นๆในเที่ยวบิน กรุณาทิ้งเศษขยะลงในถัง เราได้มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ขอขอบคุณที่เดินทางกับ Baby Bus ชัยโย ฉันชอบมาเล่นของเล่นที่ศูนย์ประสบการณ์ทำงาน ช่วยฉันหยอดเหรียญหน่อยสิ คุณช่วยฉันเลือกมาสักอันสิ